พี่อวยพรเท่าที่เราคุยกันมาเราคุยกันเรื่องปัญหาเรื่องความรุนแรงเนาะแล้วถ้าดูจาก เวลาคอร์สที่พี่สอนหนังสือที่พี่เขียนนะคะ พี่จะพูดถึงผลกระทบที่มันเกิดจากความรุนแรงแล้วพี่ก็ใช้คำว่า trauma ก็เลยอยากจะให้พี่อธิบายว่า trauma มันคืออะไรภาวะอาการที่เกิดจาก trauma เนี่ยมันเป็นยังไง
องค์ความรู้เรื่อง trauma เนี่ยเป็นองค์ความรู้ที่มีมานานโดยเฉพาะในอเมริกานะมีการศึกษาอะไรมากมายแล้วก็ทำงานลึกมาก แต่ว่าบ้านเราเนี่ยมัน ไม่มีใครสนใจทำจริงจังทีนี้พี่เองเนี่ยเนื่องจากว่ามีอาการ trauma ด้วยตัวเองนะและคนในครอบครัวมีแล้วก็ งานที่ทำมาตลอด30 ปีเนี่ยเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่ถูกใช้ความรุนแรงหลายรูปแบบ ก็เห็นเลยว่าตัวเองจะต้องเรียนรู้เรื่องนี้พี่เยียวยาเพื่อดูแลและขณะเดียวกันแบ่งปันความรู้นะคะเพราะเพิ่งรู้ว่าระบบ ในสังคมเนี่ยองค์กรสถาบันหลายที่มันไม่มีและในมหาลัยเราก็ไม่ได้เรียนรู้นะคะทีนี้ทรมาเนี่ยคืออาการเจ็บป่วยของบุคคลหรือกลุ่มคนที่เขาเนี่ยเจออันตราย ถึงชีวิต เจอเหตุการณ์นะเช่นเหตุการณ์เดียว นะคะเหตุการณ์โดนจี้โดนปล้นหรือเหตุการณ์ที่ถูกข่มขืนเหตุการณ์เดียวแต่เหตุการณ์นั้นเนี่ยเป็นอันตรายถึงชีวิตเขาแม้กระทั่งเจอครั้งเดียวหรือเป็นสถานการณ์เช่นความขัดแย้งในสงครามสถานการณ์ที่ถูกคุกคามทางเพศนานสถานการณ์ที่อยู่กับสามีใช้ความแรงยาวนานหรือเป็นเด็กโตมาในครอบครัวที่ถูกใช้ความแรงยาวนาน การพูดคุยของเรานะเราจะเจาะจงเฉพาะอาการเจ็บป่วยของคนที่ถูกความร้ายในครอบครัวซึ่งอาจจะเป็นเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายคนข้ามเพศ และผู้หญิงที่เขาเจอ จากการที่คู่ชีวิตเนี่ยทำลายเขาสามีหรือแฟนก็ได้ และคนที่ถูกคุกคามทางเพศ นะคะ และถูกล่วงละเมิดทางเพศ เพราะอะไรถึงโฟกัสเฉพาะกลุ่มนี้ เพราะว่าเมื่อคุณเจอเหตุการณ์ที่เป็นอันตรายชีวิตรวมกับหมู่คนมากมายเช่น น้ำป่าไหลมาน้ำท่วมแผ่นดินไหวเนี่ยมันจะมีหน่วยรัฐอะไรไปช่วยนะคะหรือแม้กระทั่งว่าอยู่ๆคุณก็เสียคนรักกระทันหันลูกรักกระทันหันคนก็จะมาเยี่ยมมาใช่ไหม มาให้กำลังใจเพราะนั้นอาการทรมาเหล่านั้นเนี่ย มันหายได้เร็วแต่เนื่องจากว่าความรุนแรงในบ้านนะความรุนแรงทางเพศที่ผู้หญิงเจอเนี่ย เรารู้ว่ามัน ถูกทำให้ เป็นประเด็นที่ไม่มีใครสนใจและถ้าคนเหล่านั้นออกมาพูดเรียกร้องก็จะโดนตำหนิตีตราว่าทำไม มาเล่าเรื่องพ่อแม่ไม่รู้บุญคุณทำไมเอาเรื่องในบ้าน เรื่องผัวทุบตี หรือถ้าเขาถูกละเมิดทางเพศสังคมโดยส่วนใหญ่ก็มีมายาคติที่จะประณามเขา เพราะนั้นคนกลุ่มนี้อาการบาดเจ็บหรือความเจ็บป่วยเขาเนี่ยมันอยู่กับเขานาน และมันส่งต่อชีวิตเขานานมาก เพราะความทุกข์ของเขาเขาเรียกว่า incident หรือเหตุการณ์ที่เป็นอันตรายชีวิตเนี่ยไม่สามารถเปิดเผยได้ เพราะนั้นคอร์สที่พี่สอนหนังสือที่พี่เขียน ก็เลยอยากจะโฟกัสกลุ่มนี้ที่ถูกลืม
ค่ะ
และจริงๆเนี่ยมันเต็มไปหมดเลย
อืม
ทำให้เวลาพี่สอนเนี่ยเวลาพี่สอนเรื่อง trauma นะพี่ก็จะถามว่าใครบ้างในห้องนี้ ที่ เป็น trauma survivor เขาเรียกว่าผู้รอดชีวิตจากสถานการณ์ที่เป็นอันตรายต่อชีวิต สถานการณ์รุนแรงที่เป็นอันตรายต่อชีวิตนะ ก็ยกมือกันค่อนห้องแต่พี่บอกว่าใครบ้างที่เป็น อาการ trauma ที่เกิดจากความรุนแรงของครอบครัวความรุนแรงทางเพศก็ยกครึ่งห้องแล้วถามว่าใครบ้างที่มีแม่น้องสาวพี่สาวคนใกล้ชิดเพื่อนสนิทเป็นยกกันเกิดเต็มห้อง ก็แปลว่าอย่างนี้นะ เพราะจริงๆเนี่ย คนที่เป็น trauma survivor คือผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ความแรงในบ้านในสังคมเราเต็มไปหมดรวมถึงผู้ชายด้วยนะ
อืม
ผู้ชายหลายคนโตมาในครอบครัวที่ถูกใช้ความรุนแรง
ค่ะ
เห็นไหมแล้วมันก็ส่งผลกับชีวิตเขา เพราะนั้นมันก็กลายเป็นองค์ความรู้ที่พี่คิดว่ามีความจำเป็นมากต่อสังคมไทย และรวมถึงมันต้องพัฒนารูปแบบการเยียวยาที่ถูกต้องตามหลักวิชาการหลายๆรูปแบบ และมันควรต้องมีให้อยู่ในระบบรัฐ อยู่ในสวัสดิการของรัฐทางด้านสุขที่คนทุกคนเข้าถึง
แล้วทีนี้ในแง่ของตัวอาการที่มันแสดงออกของภาวะ trauma เนี่ยค่ะมันเป็นไปในลักษณะไหนได้บ้างพี่
โดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเราศึกษาเรื่อง trauma พี่ก็ศึกษาจากชีวิตตัวเองนะกับคนใกล้ชิดและคนที่เราทำงาน เพราะพี่ทำงานกับ คนที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์แรงทุกรูปแบบเลย เช่น ลี้ภัยจากสงครามเป็นนักโทษนะคะนักโทษแล้วก็เป็นนักโทษที่ถูกยัดเยียดคดี หรือนักโทษทางการเมืองต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยอะไรเงี้ย แล้วก็คนที่ถูกข่มขืน คนที่ถูกพ่อแม่ทำร้ายนะคะ อาการเจ็บป่วยหลังสถานการณ์ความรุนแรง
ค่ะ
นะคะ PTSD นี้อันแรกเขาก็บอกว่า 1. ความกลัวและความวิตกกังวลสูง พี่จะเจอในเด็กที่เจอความรุนแรง หรือในผู้หญิงที่เจอความแรงนานกับสามีนะ แล้ว ยังอยู่ในความสัมพันธ์ นะคะ ทำไมมันถึงเกิดอาการกลัววิตกกังวล เพราะอะไรรู้ไหมคะ โดยเฉพาะเด็กเนี่ย เราก็มีภาพว่ามนุษย์คนควรจะเกิดในครอบครัวที่ปลอดภัย ใช่ไหมเขาก็จะได้เติบโตทางจิตใจจิตวิญญาณทางสติปัญญาทั้งหมด แต่เรา กลับถูกแฟนเราสมมติเป็นผู้ใหญ่นะหรือพ่อแม่เราใช้ความรุนแรงท่านว่าความกลัววิตกกังวลทำไมมันขึ้นสูง เพราะมันเกิดในบ้านที่เราทึกทักว่าคนจะปลอดภัย แล้วมันควรจะปลอดภัย แล้วเราไม่รู้มันจะเกิดตอนไหน อย่างพี่เนี่ยมีความวิตกกังวลสูง เพราะว่า เราไม่รู้ว่าพ่อจะใช้ความรุนแรงตอนไหน และมักจะใช้เวลาตอนกลางคืน
ค่ะ
แล้วความรุนแรงที่เราเจอตอนเด็กเนี่ยหรือในครอบครัวปัจจุบันเนี่ยชาวบ้านไม่มายุ่งบอกว่าเป็นเรื่องครอบครัว เพราะยิ่งถ้าเขาเจอในสถานการณ์ที่เขาอายุน้อยเนี่ย เขาเรียกอะไรสติปัญญามัน มันไม่พอที่จะปกป้องและแหล่งอำนาจอื่นก็ไม่มีนะก็จะวิ่งหนีเอาตัวเองไปที่ไหนอะในเมื่อบ้านเรามันคนอยู่ที่เราปลอดภัยใช่ไหมหรือผู้หญิงวิ่งไปขอความช่วยเหลืออาจจะถูกปฏิเสธเพราะฉะนั้นความกลัววิตกกังวลสำหรับพี่เนี่ยเขาเรียกว่าแทบจะเป็นเพื่อนประจำตัว
อืม ค่ะ
ความวิตกกังวลก็เลยเป็นเหมือนเจ้าประจำในจิตใจทั้งที่ตอนนี้อายุเรา
อืม
ป่านนี้แล้วนะเรารู้สึกว่าที่บ้านมันไม่มีอะไรสิ่งแวดล้อมไม่มีอะไรแต่ทำไมเกิดความวิตกกังวลเพราะยังไม่ได้เยียวยาและเป็นผลจากตรงนั้น
ค่ะ
อันนี้อันที่หนึ่งนะคะเพราะนั้นคนไม่เข้าใจก็จะบอกว่าก็เกิดมาตั้งนานแล้วทำไมมีอาการนี้ทำไมไม่หายเพราะเขาไม่เข้าใจว่ามันส่งผลกระทบเยอะมาก
อืม อืม
เพราะมันเกิดจากคนใกล้ชิดใกล้ชิดขนาดเป็นพ่อเป็นแม่เป็นแฟนที่เรารักเคารพและเกิดในขณะที่เราอายุน้อยแหล่งอำนาจเราน้อยเราช่วยตัวเองเราหนีออกจากเหตุการณ์นั้นไม่ได้นะคะอันนี้อาการที่หนึ่งนะอาการที่สองก็คืออาการความทุกข์ซ้ำรอยพี่ก็ไม่รู้จะแปลยังไงทำความเข้าใจกับมันเขาเรียกว่า
อืม อืม
re-experiencing ก็แปลว่าเหตุการณ์มันเกิดไปตั้งนานโดยเฉพาะจะเจอกับคนที่ถูกข่มขืนนะ ทำไมภาพเหตุการณ์ที่เราถูกข่มขืนเนี่ยยังกลับมาอีกเช่นพี่ทำงานกับคนข้ามเพศที่เขาถูกข่มขืนตอนที่เขาอยู่เรื่องมัธยมขืนหรืออย่างภาพของพี่เนี่ยก็จะเป็นภาพที่เห็นมีดเห็นอะไรเงี้ยทำไมภาพนี้มันอยู่ตั้ง20 ปี
อืม
เขาบอกว่าเป็นเพราะว่า ภาพนั้นเนี่ยมันรุนแรงเกินการควบคุม และมันก็จะมาซ้ำๆมาซ้ำๆแล้วมันทำให้คนพูดซ้ำๆทีนี้คนไม่เข้าใจก็จะงง
อืม ค่ะ อืม
เขาไม่เข้าใจว่านี่คือ PTSD ไม่เกี่ยวกับคุณควบคุมได้ไม่ได้
อืม
มันเป็นภาพที่ตอนนั้นเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันรุนแรงจริงๆเกินการควบคุมของเขามันจำทั้งร่างกายมันจำระดับจิตวิญญาณด้วยซ้ำอยู่นั่งอยู่มันก็มาค่ะ
ค่ะ อืม
ถ้าคนที่ทำงานช่วยเหลือไม่เข้าใจก็จะคิดว่าเขาเป็นบ้าซึ่งไม่ใช่เพราะนั้น re-experiencing อาการความทุกข์ซ้ำรอยที่มาเป็นภาพเนี่ย ให้รู้เลยว่าจะเกิดกับคนทุกคน
อืม
และเขาไม่ได้บ้าและเป็นสิ่งที่เขาควบคุมไม่ได้
อืม
ก็แปลว่าความรู้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยตั้งรับว่าอ๋อนี่คือ re-experiencing นี่คือความทุกข์ซ้ำรอยจากเหตุการณ์เป็นภาพอันที่3ก็คืออาการตื่นตระหนกตกใจง่าย
ค่ะ
จะเจอในเด็กเยอะหรือจะเจอในผู้หญิงที่ถูกใช้ความแรงจากแฟนเนี่ยนานและตอนนี้ก็ยังอยู่ในเหตุการณ์นั้น
อืม อืม
นะ คือทำไมตื่นตระหนกตกใจง่ายเพราะว่ามันไม่ปลอดภัย
อืม
นะเขาจะมีอย่างเงี้ยค่ะนะเขาจะมีภาวะวิตกกังวลได้ยินเสียงหรืออะไร
อืม อืม
เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันบอกเขาเลยว่าเขาอยู่ในที่ที่ไม่ปลอดภัยมานาน และไม่มีใครช่วยนะมันระแวดระวังเพราะมันเป็น
อืม
automatic ของระบบประสาทอัตโนมัติที่ทำงานเพื่อจะปกป้องเขา
อืม
ให้มีชีวิตอยู่รอดให้พ้นจากอันตรายเพราะนั้นระบบประสาทมันก็ทำงานปกติของมันเองเพียงแต่ว่าระบบประสาทเนี่ยมันเหมือน
ค่ะ
auto เกียร์อัตโนมัติมันทำซ้ำๆๆๆจนในที่สุดแม้กระทั่งตอนนี้ผ่านไป15ปีแล้วอยู่ที่ปลอดภัยระบบประสาทมันยังทำงานอยู่
ค่ะ
เพราะว่าเขาไม่ได้รับการเยียวยาอย่างเหมาะสมนะ
อืม
ในช่วง10ปี5ปีที่หลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นทีนี้อีกอันหนึ่งก็คือการหลีกเลี่ยงคนที่ถูกข่มขืนนะโดยเฉพาะเด็กหรือถูกทำร้ายอย่างหนักเนี่ยพี่คิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติเลยเราต้องหลีกเลี่ยงสิเพราะตรงนั้นเป็นที่ที่ไม่ปลอดภัยใช่ไหมคะเพราะนั้นเขาจะเลี่ยงตั้งแต่บ้านที่เคย
อืม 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 อืม
บ้านที่เคยเจอเขาจะไม่ขับซอยนั้นไม่ไปทางนั้นนึกออกไหม
อืม อืม
หรือ แม้กระทั่งว่าคนที่มีลักษณะใกล้ๆกับคนที่ทำร้ายเขาอ่ะเขาไม่อยากอยู่ใกล้เพราะว่าอะไรมันไปย้ำเตือน
ค่ะ อืมอืม
นะมันไปย้ำเตือนว่ามันเคยเกิดอันนี้นะเพราะฉะนั้นการหลีกเลี่ยงเหตุการณ์หรือการหลีกเลี่ยงอะไรที่สถานการณ์ที่มันแต่ทั้งหมดทั้งกลิ่นทั้งอะไรทั้งหมดที่มันไปทำให้เขานึกย้อนเหตุการณ์เนี่ยเป็นเรื่องปกติและมนุษย์คนจะเป็น อีกอันก็คือพี่จะเจอบ่อยนะ แล้วตัวเองนะเป็น แล้วคนในครอบครัวเป็นนะเราเนี่ยไม่รู้ว่ามันเป็นอันหนึ่งของ อาการ PTSD ของเราที่ถูกใช้ความรุนแรงนานเนี่ยก็คือเราจะหงุดหงิดเราจะโกรธง่าย
อืม อืม
นะ แล้วโดยเฉพาะผู้หญิงที่ถูกแฟนใช้ความรุนแรง พี่จะใช้คำว่า เราไม่สามารถควบคุมความโกรธเราได้ก็ต้องโกรธสิเพราะคนคนนี้ไม่ควรจะทำร้ายเรานึกออกไหมเป็นคนที่เรารักไว้ใจควรจะป้องคุ้มครองดูแลเราเนี่ยเพราะฉะนั้นโกรธหงุดหงิดง่ายจะเจอเยอะ
อืมอืมอืม
ในผู้หญิงที่สามีดื่มเหล้าเล่นการพนัน abuse เขาหรือทำอย่างอื่นแล้วยังอยู่ในเหตุการณ์นั้น
อืม
ยังอยู่ในความสัมพันธ์ลูกๆจะไม่เข้าใจว่าก็บอกแม่นะแม่ก็หงุดหงิดแม่ทำไมบ่นเนี่ยพี่บอกว่า อยู่นี่คือ PTSD เพราะยังซ้ำๆซ้ำๆนะคะและหลายคนก็จะไม่เข้าใจเพราะไม่เรียนรู้เรื่อง trauma นะ
อืม
เพราะนั้นพี่ก็จะเห็นหลายคนเช่น เวลาเขารู้ว่าสามีไปกินเหล้าแล้วก็หายไปเล่นการพนันเนี่ยเขาจะมีอาการหงุดหงิดทันทีเพราะเขารู้หลังจากนั้นกลับมาบ้านมันจะทำ1 2 3ต่อความรุนแรงผู้หญิงหลายคนถ้าเราคุ้นเคยเขาเขาก็จะบอกว่า เวลามันจะเอาเรามันเซ็กกับเรามันเหมือนถูกข่มขืนเลยค่ะเพราะฉะนั้นก็อันนี้มันมีหลายรูปแบบที่เขาไม่พูดให้เราจนกระทั่งเขาไว้ใจใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาเจอทั้งด้านจิตใจจิตวิญญาณทางด้านสังคมเนี่ยจะด่าจะทุบตีเขาหน้าบ้านข้างถนนก็ทำเนี่ยเพราะฉะนั้นคนคนนี้ถ้ายังอยู่ในความสัมพันธ์นั้นนะ
อืม อืม
PTSD จะมาทุกอาการเลย อีกอันหนึ่งก็คือ ความรู้สึกผิดและความรู้สึกละอาย อันนี้จะเกิดกับเด็ก
อืม
ผู้หญิงที่ถูกสามีทำร้ายหรือแฟนทำร้ายและคนที่ถูกคุกคามเรื่องเมืองเพศเพราะสังคมเป็นสังคมที่ไม่ตำหนิตีตาลงโทษคนกระทำความรุนแรง
อืม
ในสังคมชายเป็นใหญ่ใช่ไหมถ้าผู้ชายทำหรือพ่อแม่ทำไม่ตำหนิพ่อแม่ไม่ตำหนิผู้ชายไปตำหนิผู้หญิงเราเดินไปซอยบ้านนี้เมื่อคืนผัวตีเรา
อืม
นึกออกไหม
ค่ะ
คนที่เหลือนินทาว่าแล้วเมื่อคืนผัวมันทำมันอีกแล้วเนี่ยพี่เจอแม้กระทั่งพยาบาลนะ
อืม ค่ะ
เขาบอกกับพี่เลยว่าเวลาเขาถูกใช้ความรุนแรงเนี่ยมันมีอาการทางกายนะ เขารู้เลยว่าเขาเดินไปแม้กระทั่งคนทำงานในที่ทำงานเขารู้เลยสายตาแปลกๆแล้วเขาหันหลังไปเขาก็รู้ว่าอาจจะนินทานี่เห็นไหมเพราะนั้นเนี่ย
อืม
มันอายแต่คนที่ควรจะอายคือคนที่ทำแต่ผู้หญิงเนี่ยจะถูกตำหนิใช่ไหมคะว่าอีกแล้วโดนอีกแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นความละอาย นะคะและความรู้สึกผิดมันจะตามมาอีกอันก็คือที่เจอเยอะนะ มันภาษาอังกฤษมันเรียกว่า grief พี่ก็คิดว่าความเศร้าโศกเสียใจ คนที่เรารู้จักใกล้ชิดทำร้ายเราไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ ไม่ว่าจะเป็นคู่ชีวิต ไม่ว่าจะรุ่นพี่เพื่อนร่วมงานเจ้านายอะไรแล้วที่เรารู้จักไม่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชนครูอาจารย์ หมอพระอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ เนื่องจากว่าพอเราเจอเหตุการณ์ซ้ำๆมันจะคิดทวนซ้ำๆและมันจะเศร้าโศกเสียใจซ้ำๆเพราะชีวิตเขาเปลี่ยนไป อัตลักษณ์ตัวตนเปลี่ยนไป ความหมายในชีวิต ความหวังอะไรมันเปลี่ยนไป แล้วมีภาวะซึมเศร้าเพราะอะไรรู้ไหม ความทุกข์ซ้ำรอยมันจะมาบ่อยๆ แล้วไม่สามารถพูดจากับใครได้ และไม่ไปรับการเยียวยารักษาที่ถูกต้องเหมาะสม มันก็จะมีฝันร้าย ความฝันของเขาคือความคิดซ้ำรอยคิดเรื่องเก่าๆนั่นแหละ ฝันร้ายนอนไม่หลับ อาการแย่ๆมากมายนะ อาการทางกายกินไม่ได้กินมาก นอนไม่ได้หรือนอนมากตลอดเวลา อาการหมดพลังชีวิตไม่อยากทำใคร หลีกเลี่ยงไม่เจอผู้คน isolate ตัวเองโดดเดี่ยวตัวเอง หรืออยู่กับตัวเองไม่ได้ ต้องไปงานปาร์ตี้ต้องทำอะไรพวกนี้นะคะ ผู้หญิงที่ถูกข่มขืน หรือเด็กที่ถูกข่มขืนตอนเล็กหรือผู้หญิงที่ถูกสามีบังคับให้มีเซ็กเนี่ยหลายคนจะบอกปวดท้อง เพราะว่าพอรู้ว่าสามีจะเอาอีกละหรือคนนี้จะกลับมาข่มขืนมันจะเกร็ง
อืม
มันจะร่างกายมันจะเกร็งแต่เขาหนีจากตรงนั้นไม่ได้ เพราะนั้นพอเกร็งปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
พอหลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไป อาการปวดท้องเกร็งมันจะเกินเกร็งบ่อยๆมันก็ปวดท้องสิ พี่เจอคนเนี้ยแฟนเขาทำร้ายนานมาก
อืม
นานทำทุกอย่างตั้งแต่ข่มขืนตั้งแต่ทุบตีหนีกลับมาพ่อแม่ก็ไปตามเอาไปส่งอีกนะ
อืมอืม
ผ่านไป 4-5 ปีเขาจะหายใจสั้นทีแล้วอยู่ก็ตัวเย็น นะตัวเย็นเขาบอกเขางงว่าเขาเป็นโรคประสาทตื่นมากลางคืนนะตัวเย็น
อืม
ทั้งที่ตอนนี้ไม่ได้อยู่กับอดีตสามีแล้วนะตัวเย็นชาตัวเกร็งหายใจหอบหายใจสั้นหมดเลย
อืม
นะคะ อาการเหล่านี้คืออาการทางกาย แต่ถ้าเขาไม่มีความรู้ว่านี่คือ PTSD แน่นอนเขาก็ไปหาหมอแค่อาการ
อืม
หมอพยาบาลนักจิตก็ไม่ได้ถามใช่ไหมก็ให้ยาก็จบ
อืมอืม
จากนั้นเขาก็กลับมา อาการพวกนี้มันก็เกิดต่อ
อืม
เพราะยามันช่วยแค่อาการแก้อาการ แต่ประเด็นก็คือบาดแผลทางใจ ก็คือไม่ได้มีใครช่วยทำความเข้าใจว่าเขาไม่ได้ผิด คนเหล่านั้นผิด และอาการเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับเขาแบบนี้แบบนี้ จากนั้นก็ต้องมีวิธีที่จะเยียวยา ภาวะอันนี้นะพี่ว่าในสังคมเนี่ยเราไปเรียกว่าโรคซึมเศร้าเต็มไปหมด มันไม่ใช่โรค โรคเกิดจากเชื้อโรค มันเป็นภาวะซึมเศร้า
อืม
แต่หลายคนมันเป็นนาน โดยเฉพาะกลุ่มที่เราพูดถึงเนี่ย แต่มันจะเป็นขึ้นขึ้นลงลงเพราะเดี๋ยวเขาก็ไปทำเรื่องอื่นใช่ไหม มันถึงไม่ใช่โรคไปแค่เป็นภาวะ เพราะว่าถ้าบอกโรคปุ๊บเนี่ย พี่กลัวว่าจะใช้ยาเท่านั้น
อืม
และรูปแบบอื่นไม่มีเลย นะคะ
อืม
พี่ถามว่าพี่เป็น แต่พี่สนใจเรื่องการทำงานจิตใจ พี่สนใจเรื่องการภาวนา พี่ก็อ๋อแค่ซึมเศร้า มาแล้วก็ไป พี่ก็ไปเด็ดดอกไม้ปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย อีกอันหนึ่งก็คือเขาบอกว่าเวลาคนเราเนี่ยถูกข่มขืนถูกความทางเพศ ถูกสามีทำร้าย ถูกพ่อแม่ทำร้ายเนี่ย ความรู้สึกลบจะเกิดขึ้นกับตัวเองและต่อโลก เพราะมนุษย์เกิดมามันจะมีความหวังความฝันแต่อยู่ๆมันก็เกิดเหตุการณ์ความแรง
อ่า
ซึ่งเราก็ช็อกก็งง
อืม
ผ่านความเสียใจผ่านการปฏิเสธ คือพี่คิดว่าตัวเนี้ยมันแทบจะเปลี่ยนชีวิตด้านในเขาอะ
อืม
ชีวิตด้านในเนี่ยมันเชื่อมกับชีวิตด้านนอกคือโลกที่เราเห็นใช่ไหมชีวิตนั้นคือไม่ปลอดภัย
อืม
นะ เชื่อไว้ใจคนไม่ได้เพราะนั้นอาการที่ไม่ไว้ใจคนจะเยอะมาก
อืม
พี่นะใช้เวลานานมากนะที่จะไว้วางใจคนเพราะคุณจะไว้วางใจพ่อสิ
อืม อืม
แต่ไว้ใจไม่ได้เมื่อไม่รู้เขาจะเมื่อไหร่เขาจะทำร้ายแม่เมื่อไหร่จะทำร้ายพี่คนนั้นหรือเมื่อไหร่จะมาเล่นงานเรา ความคิดต่อโลกและต่อตัวเองมันจะลบ พี่ถึงไม่ชอบคนที่ไม่เข้าใจเรื่องความรุนแรงทางเพศหรือความแรงทั่วไป และไม่เข้าใจทรมาบอกว่าให้คิดบวก
อืม
ไอ้ภาษาคิดบวกอยากจะซื้อแล้วทิ้งไปเลยคิดบวกเนี่ยอันตรายมากนะมันไปกระทืบเขาซ้ำและมันไปปิดปากทำให้เขาไม่กล้าพูดเรื่องนี้อีกเลย อาการสุดท้ายที่มันมาจากอาการคิดลบ ต่อตัวเองต่อโลกต่อครอบครัวต่ออะไรหมดเลยเนี่ยอาจจะใช้ยาใช้สารเสพติดนอนไม่หลับอาการมันหนักนะคะใช้สารเสพติดมันเป็น
อืม
coping mechanism ก็คือ อาจจะใช้อะไรก็ได้เพื่อจะผ่านภาวะวิกฤตตรงนั้นน่ะที่มันไม่เชื่อมั่นอะไรอีกต่อไป
อืม
เราไม่มีค่า ความหมายของชีวิตคืออะไรไม่เชื่อเรื่องศีลธรรมไม่เชื่อเรื่องคุณธรรมนะ มันจะนำไปสู่วิกฤตทางจิตวิญญาณ
อืม
แปลว่าเขาจะพยายามฆ่าตัวตาย
อาการที่พี่เล่ามาเนี่ยมันหลายอย่างมากเลยแล้วคนทั่วไปก็จะบอกว่าโอ้คืนนี้เมื่อฉันนอนไม่ค่อยหลับฉันเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีนี้สำหรับคนที่มีภาวะ trauma เนี่ยเราจะสังเกตได้ยังไงว่าเนี่ย เขากำลังมีภาวะ trauma เขาไม่ได้เหมือนเครียดทั่วไปหรือว่านอนไม่หลับกินไม่ได้ทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่จะบอกเลยว่าเวลาพี่จะรู้ว่าคนเป็น trauma survivor โดยเฉพาะจากความรุนแรงทางเพศความรุนแรงในเด็กเนี่ย พี่จะเห็นร่างกายเขาเลย
อืม
บางทีนะเช่นผู้หญิงพี่จะเห็นอาการเขาเกร็งตัวเขาผอม
อืม
ถึงแม้เขาจะเป็นคนผิวขาวแต่หน้าเขาจะหมองคล้ำอะค่ะ
อืม
มันคืออาการความทุกข์ที่มันออกจากร่างกายมันเห็นเลย
อืม
เขาจะเงียบๆเก็บตัวเองแล้วก็ความมั่นใจในตัวเองลดลงความมั่นใจในตัวเองลดลงเป็นอาการอันหนึ่งนะบางคนที่มีอาการเยอะก็คือถูกทำร้ายตั้งแต่ตอนเด็กจากพ่อแม่จากนั้นแต่งงานสามีคนแรกก็ทำร้าย
อืม
คนที่สองก็ทำร้ายแล้วแหล่งอำนาจก็ไม่พอเช่นมาจากคนยากจนมาจากชาติพันธุ์ชนกลุ่มน้อยมันไม่ใช่โดนเฉพาะความรุนแรงโดยตรงมันโดนความรุนแรงเชิงโครงสร้าง
อืม ค่ะ อืม
จากสังคมที่ไม่เอื้อเขาเนื่องจากเขาเป็นชนกลุ่มน้อยเนื่องจากเขาเป็นแม่ม่ายเนื่องจากเขาเป็นคนยากจนหรือบางคนนะที่พี่ทำงานนะ
อืม
อยู่กับ HIV
ค่ะ
นี่คือความรุนแรงทางโครงสร้างที่เขาเจอตลอดเวลาเจอการปฏิเสธการบริการของรัฐเอกชนเจอการปฏิเสธการไม่ยอมรับจากครอบครัวหรือจากองค์กรที่เขาทำงาน
อืม อืมค่ะ